สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นเสาร์วันที่สิบสี่เมษายนเด้อพี่น้อง เป็น เสาร์ช่วงงานสงกรานต์พี่น้องช่วงนี้ในเทศกาลสงกรานต์จะฮอดวันที่สิบหก สิบเจ็ดพุ่นละพี่น้อง มื้อนี้สำหรับมื้อนี้เสาร์วัน ที่สิบสี่ วันศุกร์พี่น้อง พามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางบ้านหน้าหน้าเมืองหน่อยพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีอันนั้นดอกพี่น้อง งัวบ่ค่อยหลายดอกบ่เพราะว่าหน้าเทศกาลเขาเจ้าไปเที่ยวไปเล่นเบิดพี่น้อง อันพ่อค้าซุ่มที่บ่ได้ไปก็สิมานี่ล่ะพี่น้องส่วนหน่อยดอกที่บ่ได้ไป เขาเจ้า อันนั้นบ่ได้บ่บ่มาบ่ได้เพราะมันคิดฮอดฮ่อมฮ่อมฮอดตลาดคือผมนี่ล่ะ ตื่นขึ้นมันอยากมาโลดตลาดมาหาเลาะเบิ่งพี่เบิ่งน้องเบิ่ง เพิ่นมาราคางัวราคาควายทายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ตั้งแต่พี่น้องเพิ่นก็อยากหาเบิ่งอยู่เฮือนพี่น้องก็เลยมา ทายให้เบิ่งแต่ว่าช่วงนี้มันงัวบ่หลายพี่น้องมันช่วงเทศกาล งัวบ่หลาย ก็เบิ่งซ้ำมีเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง พาเบิ่งราคางัว เพิ่นห้องกันหลายไปเลยล่ะ
สี่หมื่นสาม
สองตัว
อืมแม่กับลูก
แม่ลูก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังต่อกันอยู่
เพิ่นกำลัง รักคุยราคากันอยู่พี่น้องแม่ลูก ลูกแม่อย่างดีเนาะ
เออลูกแม่ยังดีแม่ก็ผสมแล้วท้องแล้ว
โอ้
ไปเลยสักหน่อย
แม่ก็สมแล้วเรียบร้อยพี่น้องมันยังคุยราคาอยู่ อันนี้ทางนี้สายเนื้อเนาะ
ครับ
สายเนื้อสายขุนเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวผู อายุฮอดปีแล้วไปนี่
ปีกว่าแล้วครับสองปีแล้วครับ
ปีแล้วเนาะ ความสูงนี่สี่ร้อยสามฮอดบ่
ร้อยสามสิบกว่าจะหรอครับ
ราคาเพิ่นอยู่เท่าไหร่ละจำนี่
ผมว่าโซ่หาครับ
สองหมื่นห้าเนาะ
ครับ
สองหมื่นห้านี่ยังต่อได้อีกอยู่
ครับตัวละนิดหน่อยครับ
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า สองหมื่นห้าเพิ่นว่ายังต่อรองได้อยู่ว่าซั่น สำหรับผู้ใดต้องการเอาไปขุน โทรมาโลดพี่น้องมาสอบถามนำ ห้อยสาคอนนี่เนาะ
ครับครับ
สาคอนพี่น้อง ราคาเช่าหาเพิ่นว่ามาต่อเอาพี่น้องต่อรองเอานิดหน่อยเพิ่นว่า เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
เบอร์ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
สี่เจ็ดสองสี่ครับ
สี่เจ็ดสองสี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาโหลด มาพี่พี่น้อง จักบาทละขายกัน
เพิ่นกำลังให้กันสามสิบเจ็ดแล้ว
โอ้ สามสิบเจ็ด ขายได้หรือบ่ได้ล่ะนี่ ขายขายบ่ได้เนาะเพิ่นว่ามัน ขาดทุนเพิ่นว่า แต่ว่าจะได้จะได้สี่หมื่นบ่
ได้เก้าพัน
โอ้ยได้เก้าพันหนึ่งเนาะสามสิบเก้าบ่ฮอดสี่พี่น้อง อืมเพิ่นว่าบ่บ่บ่ขายฮอดสี่หมื่นดอกว่าซั่น นี่พี่น้องแม่ลูก ลูกตัวแม่
สีมันก็บ่งาม บ่มันนิสัยมันก็บ่จักดีปานใด
เพิ่นจะได้สามหมื่นเก้า อืม เพิ่นกำลังต่อกันอยู่พี่น้อง ตลาดมืองานเทศกาลสงกรานต์นี่ บ่มีงัวบ่มีคนเลยพี่น้อง มีก็บ่หลาย เพราะว่ามันหน้าเทศกาลเด้ มาแต่ซุ่มบ่ไปเที่ยวไปงานมาอยู่ แต่ว่าซุ่มไปอัน เที่ยวไปเล่นแล้วบ่มาพี่น้อง มีงัวอยู่อัน บ่ฮอดซาวตัว มันช่วงเทศกาลพี่น้อง ช่วงเทศกาล ก็มีแต่ตลาดเป่านั่นแหล้ว มีงัวเหล่มีงัวเนื้ออยู่พี่น้อง แต่ว่างัวเลี้ยงบ่ค่อยมีส่วนมากก็งัวเนื้อ เพราะมันช่วงเทศกาล อันนี้ก็งัวเนื้อนี่ ตลาดทางบ้านนาเหมืองเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้วันนั้นนะ วันศุกร์พี่น้องวันศุกร์แต่เก่าหลายโพดแล้วแต่เก่า แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าเทศกาล พ่อค้า ไปเที่ยวไปเล่นเพราะว่าหาเงินมาทั้งปี ต้องไปเที่ยวไปเล่นเด้ สิมาขายแต่งัวเบิดปีก็บ่เป็นท่า
สองหมื่นเก้าเก้าร้อย
มีมาไปไปพี่น้องบ่หลาย
หาจะเอาเก้าพัน
เก้าพัน
รอดแปดพันหมูเอา
โอ้ยใส่
ได้ปะแปดพันขายได้ปะ ไปพันนี้ คือจะเอาเก้าพันเอาแปดพันเอาไปไป
เก้าพันมองขาย
เอานี่ แลนพัน
เศร้าเก้า
แปดพันไปไปเอานี่ หมอแปดพันเสียอยู่ไปน้องไปจบกูไปนะ
อันนี้ไร
สำนั่นแหละเอาละเอาละให้ไปน้ำแนวเอาไปไอ้จ้างรถมา
ห้องเก้าพันขายเศร้าแปดบ่
ผูกไว้ผูกไว้นะ เอาผูกไว้ผูกไว้นะ
ห้อยเพิ่นให้เศร้าแปด
บอกแปดพันไปไอ้ขอเขาไอ้บริษัทรถมาไอ้จ้างรถของเมืองน้องไปไป
เพิ่นจะได้เก้าพันในห้อยให้แปดพัน
เขาจะ สามร้อยไล่กวนเมืองเลย
แปดพันห้า
มันจะไปพันสองกัน เป็นเท่าเก้าหาร้อยมันก็บ่จ้างแล้วเนาะ เขาก็จะสักแปดหาร้อยนี่ไปนั่นแหละจบ บ่แปดพันใหญ่มันห่างกันน้องไอ้ต่อเงินแกสนั้นไปเจ้าได้แต่มันใครอยู่
เท่าไรเนาะบอกหัวโลดน้อย
ไป จบ สามร้อยไป บอเอาแปดพันซื้อไปบอเอาร้อยหนึ่งน้ำใจไปพอละจบไปไป ไปเลย
เรียบร้อยแล้วก็ได้ละ
ขายตัวซื้อสิบแปดนี่
หืม
บ้าครับปัวบ้าเศร้าหรือบ้านยังมีพี่บ้าอยู่ไหม
ซื้อสิบแปด
มึงบอกป้ากับตัวเศร้าแล้ว
ได้กันแล้วพี่น้อง
ได้เงินร้อยเดียว
จักบาทละบักเทิกเขานี่
เพิ่นได้ขายเพิ่นแล้ว
โอ้ ซับ
สิบแปด
อืม เป็นงัวหลี เทิกหลีพี่น้องงัวเนื้อ เพิ่นขายกันแล้ว งัวบ่หลายพี่น้องเพิ่นขายบ่ได้พี่น้อง ฟังนี่ก็เละ
มาทายสงกรานต์เนี่ย
ฟังนี่ก็เละพี่น้อง
ไม่ได้เอาน้ำมาสง
เนาะ
น้ำมาหด
มาสงกรานต์อยู่ในตลาดงัวพี่โลด
เอฟซีสิหดน้ำได้บ่มีน้ำ
บักเล่
สาธิตไปทางไหนล่ะสาธิต
บ่อยู่บ่อยู่ จักบาทละเล่สองเล่
สองเลห้องสี่สิบเจ็ด คู่นี่ห้องสี่สิบเจ็ดจะขายทั้งคู่แพ็คคู่
สี่สิบ สี่สิบเจ็ดพี่น้องเป็นงัวสายขุนเด้อพี่น้องเด้อ
ขายขุน
เป็นงัวเล่แต่ว่ามื้อนี้มันเทศกาลสงกรานต์มันบ่ค่อยมีงัวดอกพี่น้องเขาเจ้าไปเล่นน้ำอยู่ สี่สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
สองตัวนี้ต่อรองได้บ่นี่
ต่อได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยเนาะของแม่อ้อยเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกสี่หก
หกสี่หก
สี่สามสองแปด
สี่สามสองแปดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวเล่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง
กล้าซื้อสองพันหาขายเนาะ
งัวเล่พี่น้องงัวแม่
กล้าซื้อสองพันหา
แต่ว่ามีตำหนิ ขามันถก งัวขุนบ่เกี่ยวกับขาถกดอกพี่น้อง
ไปได้ข่อยนี่ซื้อ ซื้อสองพันก็ไปได้อยู่
งัวเล่
โอ้ยยินบ่ งัวนี่มันซื้อน้ำเจ้ามือหนึ่งเจ้าก็มาตลาดคือเก่า
งัวแม่ เพิ่นจะได้สามพัน
ว้าย
ราคาสามพันนี่เนาะ
เมียนครับราคาขายด้วยครับ
ราคาขายเลยบ่ได้ต่อ
ขนโลนใส่บ่แห้งหรอ
ตามต่อเพิ่นว่า ราคาขาย เป็นแม่สาว แต่ว่ามันมีตำหนิคือคือมันขาถกเพิ่นว่า มันบ่เกี่ยวกันหรอกงัวเนื้อ
ว่าดีมันบ่เกี่ยว
งัวเนื้อพี่น้องมันบ่เกี่ยวกับขาดอกเพราะว่าเราไปเลี้ยงไปเฮ็ดเนื้อ ราคาเศร้าสามราคานี่บ่ได้ต่อ ราคาขาย ห้อยนัดเนาะ ห้อยนัดเนาะเบอร์เฮาเฮาเบอร์ได้ล่ะ
ครับผม ครับ ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
สองสามห้าศูนย์ครับ
สองสามห้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังหางัวเขาคุณก็ลองโทรมาสอบถามมึงพี่น้อง เหล่ งัวเนื้อพี่น้อง งัวเนื้องัวเนื้อ
ลุกขึ้นลุกขึ้น เฮ้ย
พอพันธุ์ก็ได้เฮ็ดเนื้อก็ได้พี่น้อง
ลุกขึ้น ลุกขึ้นเออพุ่นอยากได้ตัวไหนเลือกเอาลวดเนี่ย
เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเบิดไปฮอดกรุงเทพ
อืม
ไปฮอดเวียดนาม
งัวเถิกงัวเนื้อพี่น้องสายเนื้อ เพิ่นขุนมาแล้วเรียบร้อยแล้วเนื้อหลายแล้วบ่ต้องไปขุนยาก เอาไปคั่วโลดนี่ หลายเลยราคาเพิ่น
เจ็ดสิบห้าครับ
สองตัวนี่เนาะ
ครับผมแยกตัวละสามเจ็ด ห้าร้อย
เจ็ดสิบห้าพี่น้อง โอ้
ตัวละสามเจ็ด
มีแต่เนื้อเนาะ
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
เศร้าเจ็ดเนาะ
สามเจ็ดสามเจ็ด
โอ้สาม สามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อให้มันแยก
ตัวละสามสิบเจ็ด
ให้มันแยกตั้งสามสิบเจ็ดให้มันซื้อเบิดอันนั้นเจ็ดสิบห้าเนาะ
ครับผมต่อรองได้ครับอะไร
ราคานี่ยังต่อรองได้อยู่แต่ว่าเป็นงัวเนื้อพี่น้องเป็นการเป็นงานหรือว่าเอาไปขุนบ่แล้วแต่สิเอาไปพี่น้อง
เนี่ยแต่เสียเพศอย่าง
ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาหาห้อยเฟื่อง
ขึ้นบ้านไม่เสาลงหลุม
ห้อยเฟื่องเนาะ
งานแจกข้าวแจกปลา
มาจากตัวละมือนี่
สองสามตัวก็ควายแม่ม่านนั่น
เนาะค่อยจังแยกต้องหากดอกอันนี้ว่าซะก่อน
ครับผม
ราคาเจ็ดสิบห้านี่มาต่อเอา
ครับผมต่อรองได้
ห้องห้อยเฟื่องเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผ้ใดสนใจเลยโทรมาส่งฟรีเนาะ
ครับผมูใกล้ไกลไปส่ง ครับผม
ร้อยโลลงมานี่ส่งฟรีพี่น้อง
ครับผมครับผม
ถ้ามา
อยู่บ้านห้อยท่มเลยครับ
เบิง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 งัวพี่น้องเพิ่นจะขายงัวยกคอกเนาะ
เบิ่งงัว แม่นครับ
มีงัวสี่ตัว
สี่ตัวครับแม่
ขายยกคอก
ม่านเลยนะครับตัวนี้ก็ได้ม่านแล้ว
ขายยกคอกอันนี้แม่เป็นแม่สาวบ่
แม่สาวท้องแรกม่าน
ท้องแรกม่านยังไว้นี่
ม่านยังพ่อน่ะ
โอ้พี่บัตเตอร์ไว้
พี่ทักเตอร์
ม่านได้สามเดือนแล้วสำหรับตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรก
ครับ
แล้วก็ตัวผู้ลูกมันบ่นี่
บักฟูกับน้องมัน
เป็นน้องมันเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องมันมีงัวทั้งเบิดอันสี่ตัว เพิ่นเปิดไว้แสนสาม แสนสามหมื่นเนาะ
ครับผมเอื้อนไม่ใช่หรอกครับ
แสนสามหมื่นพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ห้องไว้ก็เพื่อต่อพี่น้อง นี่อันนี้แม่ลูกบ่นี่
แม่ลูก
แม่ลูกแม่นี่ก็สมไปแล้ว
แม่ไปสมเดือนนาก็คลอดครับนี่
แม่นี่ก็คลอดพี่น้องเพิ่นว่าเดือนหน้าคลอด
เดือนนาเดือนนา ได้แปดเดือนแล้วแปดเดือน
สมยังไว้แม่มันนี่
ผมยังหัวหน้าตัวนี้ บามันแดงครับมีใบมีหลอดนะครับพี่น้องเด้อ
บามันแดงไว้พี่น้อง อันนี้เป็นลูกลูกสาว
ลูกสาวเพื่อนครับผม
ลูกสาวพี่น้องลูกตัวที่สอง
ครับ
สามในท้อง
ตามในห้อง
นี่พี่น้อง งัวนี่แต่ว่างัวเป็นงัวของห่างท่ม
ครับ
พี่น้องห่างท่มงัวสิอยู่บ้าน
อยู่ บ้านน้ำเมืองบ่ครับนี่
อันงัวนี่อยู่บ้านนั่งเหมืองแต่ว่าห่างท่มมาเหมาไปแล้ว
ผม ครับอยู่บ้านหนองซาดนะครับบ้านนี่งัวเด้อ
แต่ว่าผู้ใดอยากได้ จะได้ต่อนั่นโทรไปหาห่างท่มบ้านน้องซาด
ครับอยู่บ้านหนองซาดครับผมเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์แปดแปดครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์ ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
ศูนย์ศูนย์สี่หก
แยกกับแยกนะครับเด้อพี่น้องเด้อจังไดต่อร่องกันนะครับ
เนาะ ผู้ใดอยากแยกเอาแม่สาวไปก็ได้หรือเอาแต่แม่มันก็ได้
ครับผม แมน
แต่ว่าหันซื้อร่วมน่ะแสนสามหมื่น
ครับผม
นี่พี่น้องราคาห้องมันเป็นราคาขายพี่น้อง
แยกกับแยกคือเอานะครับ
แสนสามหมื่น
แยกเป็นตัวกับแยกครับผม
งัวอยู่น้ำห่างท่มเนาะพี่น้องเด้อบ้านน้องสาดเป็นงัวเลี้ยงเด้พี่น้อง บ่แม่นงัวอยู่ในตลาดเด้เพิ่นมาอันซื้อยกคอกไป เพราะว่าเพิ่นมาเหมายกคอกไป
เพิ่นพี่น้องเพิ่นจะขายเพิ่นอยู่ภาคใต้เพิ่นครับพี่น้องเพิ่น
อืมเพิ่นอยากขายเพิ่นภาคใต้เพิ่นมีธุระสิไปอยู่เพิ่นก็เลยขาย
ครับเนี่ยบ้านเพิ่นครับผม
ห่างท่มก็เลยมายกคอกแต่ว่าก็ไปต่อน้ำห่างท่มเด้อพี่น้องเด้อ
สนใจจะก็สอบถามมากก็ได้ครับผม
เออสอบถามมาหรือเขามาเบิ่งก็ได้อยู่บ้านบ้านน้องศาสตร์เนาะ
ผมคือขอเบิ้งอยู่เฮี้ยนก็ได้ครับผมอยู่น้องศาสตร์สว่างครับ
บ้านน้องศาสตร์สว่างพี่น้อง งัวเป็นตะเลี่ยงพี่น้องงามอยู่แต่ว่าเจ้าของเพิ่นนั่น
เป็นจะเลี้ยงดีอยู่เนี่ยแต่ว่าท้องสองตัวนะครับ
แม่มันก็ท้องเพิ่งสอง
แม่นี่สามเดือนแล้ว
แม่สาวนั่นก็บักงามพี่น้อง
ใบรับประกันใบหลอดนี่ครับผม
อ่า เออผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเพิ่งพี่น้องงัวเลี้ยง เป็นตะเลี่ยงพี่น้อง
เรียบเลิบผมมีแต่นี้หรอกครับนุ่มกะซีนะครับผมพี่น้องเนาะ
ตอนนี้บ่มีเนาะ
ผมกับเบิ้งนุ่มมันอยู่ครับเมื่อกี้หรือซีนุ่มอยู่
ตอนนี้บ่มีงัวนี่สีสดใสดีพี่น้องงัวเลี้ยงดีอยู่
ครับนิสัยดีครับผมบ่ส้นบ่ต่ำ
เจ้าของเพิ่นเลี้ยงดีอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นของเกษตรกรพ่อค้าเพิ่นมาเหมาไป <laughs> เป็นตัวพ่อค้าเอาเด้อพี่น้องเด้อ
หน่อยไรคุยกันครับพี่น้องเนาะ
นั่นว่าราคาเนี่ยคุยกันได้อยู่เพิ่นมีหม่องเพิ่นมีหม่องขายอยู่
ใครคุยกันได้ครับคุยกันได้ครับผม
เพราะว่ามาพ่อเพิ่นกำลังซื้อขายกันพอดีก็เลยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง นี่แหละแม่สาวนี่ก็เป็นตะเลี้ยงนี่พี่น้องนี่แยกๆเอาแต่แม่นี่ก็ได้เนาะ
ครับแยกได้แม่ก็ได้ครับผมไม่เป็นหยัง
แยกแม่นี่ก็ราคาก็สิเศร้าขึ้นพุ่นเนาะแม่นี่เนาะ
เศร้ากลัวแน่แหละครับผม
เศร้าบวกๆพุ่นละ
ขายให้พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงไว้
อ่า เป็นตะเลี้ยงเด้อพี่น้องแม่เล่นี่เป็นตะเลี้ยงอยู่ นี่อีแม่นี่ก็เป็นตะเลี้ยงนี่พี่น้องนี่แม่นี่ยาวดีอยู่นี่
แม่ม่านแล้ว
บ่แม่นว่างัวร่อนเล่ได้งัวในคอกได้เพิ่นมาเหมาคอกอยู่นี่พี่น้อง ก็เลยมาพ้อเพิ่นก็เลยลงคลิปให้เพิ่น ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อบ้านน้องสาดเนาะ
ครับน้องซาด
หอยหอยท่มพี่น้องหอยท่ม
ห้อยท่มครับเบอร์โทรติดต่อกับศูนย์แปดแปดแล้วนะครับ
อ่า
ห้าสามสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกครับผม
อ่า หอยท่มพี่น้องมีใบพร้อมพี่น้อง
ครับ นี่ครับใบเพื่อนครับใบสมครับ
เพิ่นสมใบนี่นี่พี่น้อง
ตัวนี้สมเมียตัวนี้สมลูก
พูดนะ
จิ
ครับ
ใบบักไงพี่น้อง
มมี่ครับตัวตัวนี้สมแม่
ครับตัวนี้
อันนี้
ช็อกโกแลต
ตัวนี้สมซาโลเล่เลยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ เล่นี่
ชาโลเล่สมบีมาสเตอร์
ตัวเล่ขาวนั่นพี่น้องนะตัวขาวนั่นสมตัวนี้ไว้
ผู้สาวอันผู้ผู้เจ้าของว่างามงามเป็นตาฮักตาฮักนะครับพี่น้องเนาะ
อืม อ๋อเนาะเป็นเจ้าของง่วง
เป็นตาฮักก็อย่างนี้คันขายความว่าความคุ้ยน้ำกันเลยนี่กัน
โอ้ยบ่ต่อเลยเนาะ
สี่หลายบาทอยู่ครับสี่แสนสองแสนอยู่เนาะ
สองแสนห้า
สองแสนหาคือสิว่าต่อหรอกผมกับสิว่าต่อหรอกจ่ายสุดแล้วครับนี่เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเขาโทรเขามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง
ทั้งงวดทั้งคนพร้อมนะครับพี่น้องเนาะ